เอยโย สวัสดีเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเพย์พาสให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในรอบนี้นะฮะก็จะเป็นซีซั่นแมวดำกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะไปกดรับไอเทมกันก่อนเลย ชิ้นแรกนะฮะจะเป็นแมวสีดำนะฮะ ว้าว เหมือนแมวเซเลอร์มูนเลยทุกคน แมวบอมเบย์ห้อยกระดิ่งนะฮะอ่าต่อไปก็จะเป็นเลเวลสามนะ เลเวลสามจะเป็นใบหน้าแมวเหมียวนั่นเองนะครับ เออ น่ารักอยู่นะ ต่อไปเลยนะฮะ ต่อไปก็เป็นเลเวลหกนะฮะ เป็นทรงผมผู้หญิงสีดำนะ ว้าว อันนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงอีกแล้ว อ่า ต่อไปเลเวลเก้านะฮะ เลเวลเก้าก็จะเป็นวันพีซนะฮะ แมวห้อยกระดิ่งนั่นเอง วิ่งมีหางด้วยทุกคน ดูดิ ว้าว ต่อไปเลเวลสิบสองนะฮะ เป็นหูแมวมีกระดิ่งด้วยนะ เออ อันนี้น่ารักฟุ้งฟิงผู้ชายใส่ได้นะ โอเคครับ ไปกันที่เลเวลสิบห้าฮะ เลเวลสิบห้าจะเป็นรองเท้านะฮะ ว้าว เลเวลสิบแปด ตัวนี้ก็คือจะเป็นของเล่นสัตว์เลี้ยงนะฮะทุกคน อ่า ของเล่นอะไรอ่ะ เยลลี่สี pink เออ ต่อไปเลเวลยี่สิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เตียงนอนนะฮะ เตียงแมวห้อยกระดิ่งนะฮะ สีดำขาวแดงเออ แล้วก็ต่อไปจะเป็นโซฟานะครับ เลเวลยี่สิบสี่เนาะ แล้วก็เลเวลยี่สิบเจ็ดจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ ว้าว สุดท้ายท้ายสุดก็คือเจ้าแมวเหมียวของเรา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เจ้าหมีนั่นเอง เออ ไม่ใช่แมวนะฮะ หลงไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดนะฮะ ที่เรากดรับมาเมื่อสักครู่นี้ให้ทุกคนได้ดูนะ อ่า มากันที่เสื้อผ้ากันก่อนนะฮะ ทรงผมใบหน้านะฮะ อ่า สองชิ้นแล้วนะ หูแมว ทรงผมนะครับ สี่ชิ้นแล้ว ต่อไปก็จะเป็นชุดนะฮะ ชิ้นที่ห้านะครับ แล้วก็รองเท้า อ่า หกเจ็ด อ่า เป็นเจ็ดชิ้นแล้วนะ ว้าว น่ารักอยู่นะทุกคน ชุดนี้ก็ อืม โทนจะเป็นสีดำนะทุกคน ดำแดงขาวประมาณนี้เลย ก็น่ารักดีนะสำหรับน้องๆหนูๆคุณผู้หญิงทั้งหลายนะฮะ สำหรับผู้ชายก็ อ่า ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะ <laughs> ก็จะได้หูนะฮะ หูแมวนะครับ แล้วก็ของเล่นด้วยนะฮะ ส่วนชุดก็จะเป็นของคุณผู้หญิงไปนะฮะ อ่า อันนี้เราก็ได้มีการเปลี่ยนขนาดตัวให้ได้ดูกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ของเล่นเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่นี้กันบ้าง เออ เมื่อสักครู่อะซาน อ่าอันนี้ก็จะเป็นของเล่นแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะ อ่าว้าวแมวสีดำน่ารักอยู่นะ แต่เราต้องเลี้ยงให้โตนะฮะไม่รู้ว่าน้องจะกลายร่างหรือเปล่านะครับอ่านี่ลองทุบไปหนึ่งที ลองเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ อ่าน้องก็จะนอนแบบนี้เลยนะครับ อ่าเอาไปอีกทีนึง <laughs> ไหนลองกระโดดสิอ่ากระโดดได้ด้วยนะฮะ ว้าวน่ารักน่ารัก โอ้สำหรับใครชอบก็สามารถกดเข้าไปซื้อกันได้นะครับทุกคนในส่วนของเพย์พาร์ทในรอบนี้นะฮะก็จะออกโทนสีดำสำหรับผู้หญิง นะฮะเออเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับกับเฟอร์นิเจอร์อีกสี่ชิ้นของเรานะครับก็จะมีหมีมีโต๊ะเครื่องแป้งมีโซฟาแล้วก็มีเตียงนอนนะฮะอ่าเราจะวางให้ได้ดูแบบนี้กันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเตียงนอนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปนอนว้าว ก็สวยดีนะสีมันดูแบบคมชัดดีนะฮะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโซฟานะฮะ อ่าส่วนโต๊ะเครื่องแป้งก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดวิก็จะเป็นเจ้าหมี หมีหรือแมวทุกคน <laughs> น้องน้องกวักด้วยน้องเต้นด้วยนะดูดิเวลาเราเดินเข้ามาใกล้ๆเราทำท่ากวักๆแบบนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับการรีวิวเพย์พาร์ทรอบนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า